สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเราก็จะมารีวิวหอมของที่ลูกค้าสั่งนะคะ นี่ จากน้องแก้วนะคะ น้องแก้วนะคะ นี่คือที่อยู่เรา และนี่คือชื่อน้องแก้วนะคะ ปิดปิดปิดโอเคค่ะส่งแบบรทบเนาะกล่องก็ไซส์ บี ธรรมดานะคะ เดี๋ยวเราไปดูของที่สั่งกัน อย่างแรกที่น้องแก้วสั่งนะคะ ก็จะเป็นสบู่นะคะ ขาวสิบสามก้อน จริงๆน้องสั่งแชมพูห้าก้อน แต่พี่แถมไปให้สองก้อนเป็นเจ็ดก้อนนะคะ เอาไปเลยเนาะใส่เลย ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรอย่างนี้ คือแบบคือเสียงมันดังนิดนึงนะ ต่อไปนะคะ อันนี้รวมทั้งหมดนะคะหนึ่งร้อยบาทพอดี ต่อไปนะคะเป็น เคสโทรศัพท์ iPhone อุ้ยขอโทษค่ะ เป็นเคสโทรศัพท์ iPhone สี่ เอส นะคะ สี่ เอส สี่ เอส นะคะนี่ เป็นยี่ห้อดีด้วยนะ เป็นแบบนี้ ขายร้อยร้อยห้าสิบนะ แต่น้องเขาเอาไปแล้วนะคะ หมดแล้วมีอันเดียว เป็นมือหนึ่งนะ อ่าต่อไปเป็นมือหนึ่งเหมือนกัน อันนี้สามร้อยห้าสิบน้องเอาไปแล้ว สีชมพูสวยมาก ในกล้องสีสวยมาก ตัวจริงสีสวยกว่าในกล้อง สีชมพูอมนม ถ้าได้ยินตืดตืดตืดก็ต้องขอโทษด้วย มีอันนี้แถมด้วยนะคะ ใครไม่ชอบตัดทิ้ง แต่น้องเขาชอบน้องเขาก็เลยไปแล้วนะ มีอันเดียวเป็นมือหนึ่งเพราะบอกแล้วมันเป็นมือหนึ่ง นี่นะคะ สีสวยจุงเลย ต้องใส่สีสวยมากเลยอ่ะ ไปแล้วนะสามร้อยห้าสิบเดี๋ยวขอใส่ก่อนแป๊บนึงนะ ค่ะ ของที่น้องแก้วสั่งหกร้อยบาทนะคะ อันนี้ อันนี้เลขที่เอ่อเลขที่ไปรษณีย์หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์นะคะ อ่า ทวนของ เคสกระเป๋าถือสีดำหนึ่งร้อยห้าสิบ เคสโทรศัพท์แบรนด์เนม สามร้อยยี่สิบไอ้สามร้อยห้าสิบ สบู่หนึ่งร้อยพี่แถมให้สองก้อนนะคะ ถือว่าเป็นของแถม โอเค bye bye นี่น้องเรา bye bye ก่อน bye bye นี่ขอให้ส่งเลยเร็วๆนะคะ ได้รับของเร็วๆเนาะมีของแถมให้ไปด้วยสองก้อนเลยเนี่ย bye ค่ะ นี่แพ็คเลย